หิมะยังตกอยู่เลย
อืม หิ หิยังคงตกอยู่
อันนี้สถานี JR ที่ HAKODATE อันนี้เป็นมือใหม่ หัด หัดถ่าย ถ้า flip ปุ๊บมันจะ flip ทันทีปะมันจะ flip ปุ๊บ
คลิปก็คืออันนี้มันเขาไปตั้งไว้ว่าถ้า
อ๋อ มันก็จะเป็นตั้งอยู่
เออแต่
โอเค get it
welcome อะไร
Welcome
ไลฟ์
ไลโตะ <laughs> ไลโตะ
ไลฟ์
ไลสึ มีเอสด้วยนะ อุ้ยเหี้ย
โอ้โหบิงบิงบิง
อ่ะ เก็บกล้องก่อนดีกว่า
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ก็อ่ะเดี๋ยว
เพลินไม่ได้เนี่ย ต้องมีสตินะเนี่ยลูก
ใช่
<laughs>
เอาไปเข้าไปหลุดไป
ไปไปลูกไป
ไปหลุดไป
เอาเห็นหน้าก่อนเห็นหน้าเห็นก่อน
กลับด้านดิกลับกล้องดิ กลับกล้องดิ
ก่อนฟลิป
เออฮะไปไปหลุดไป
มันมัน face lock อยู่อ่ะไปที่คนนี้บ้าง face lock ยัง
ไปไปหลุดไป
มันล็อกที่หน้าเป็นอยู่อ่ะ
อุโมงค์กาลเวลาอ้าว
อ้าวไฟดับ
อ้าวใครเตะปลั๊ก
อ้าว
ใครเตะปลั๊ก
ปิดไฟแล้วเหรอเอามาแล้วโอ้เหมือนมันล็อกเฟซอะมีสติทุกย่างก้าวเดิน
ไป อุโมงค์เกือบเงิบตั้งชื่อให้
เงือบไม่เกือบเงิบแล้ว เงิบแล้วแต่ยังไม่หล่น
ชื่ออุโมงค์เกือบเงิบ
เงิบแล้วแต่ยังไม่หล่นอ่ะเดี๋ยวข้างนอกโอ้โหตรงนี้
ไม่ลื่นหรอก
ไม่ลื่นอยู่นะเออไม่เย้ย
อุ้ยอาจจะลื่นอยู่นะ ไม่ลื่นหรอก
ต้องเดินไปที่หลุมหลุม ให้ดูสภาพพื้น
อยากรู้ไหมว่าเขาเขียนอะไรไว้บ้าง
ฮะ
อยากรู้ไหมว่าตรงนี้เขาเขียนว่าอะไร
อืมไม่อยากรู้
<laughs> ทำไมอ่ะ
ฮะ
ไม่อยากรู้เหรอ
เมื่อกี้ตรงนี้เลยนะ เมื่อกี้ลื่นตรงนี้เลยนะ โคตรฮา
แต่มันลื่นจริงนะเนี่ย มันหลอกไงเพราะว่ามันปุยอยู่ข้างล่าง
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าข้างล่างมันหนาอยู่ ตกหนา
กลับด้านที่นู่นดูนู่นลูก อ่าเห็นไหม
อืม ภาษาจีน
Illumine ญี่ปุ่นที่จีนเลยลูก
<laughs> อ้าวไปไป
Illumination
เออเออเออ
Illumination
<laughs> นี่นะครับ ตอนแรกเนี่ย เราอยู่ที่สถานี HAKODATE ใช่ไหม เราออกมาปุ๊บ เราก็ควรจะเดินไปทางนี้
อืม
อย่างนี้ เพื่อจะไปโรงแรม
อยู่ตรงนู้นอ่ะ
อยู่ตรงนั้นใกล้ๆนะ นู่นนู่นนู่น แต่คุณตั้มครับ ให้เราเดิน
ไม่ไม่ไม่ใช่เรา Google มันมันงงมันเอ๋อ
พา มันเป็นยังไงครับ
มันเย็นไง มันช็อตอยู่
แล้วยังไง อืม
มันก็เลยพาเดินอ้อมไป
อ๋อ แล้วไงอีกครับ
เดินอย่างเงี้ย
นั่นน่ะ
เนี่ยมันเดินวนอย่างเงี้ย
เออ <laughs> ถึงไหม
แล้วกลับมาที่เดิม
เออ
ตลกไปเร็วเดี๋ยวก็ลื่นหรอก ไปกลับบ้านลูกนะ
ตอนนี้หิมะก็ยังตกอยู่
เดี๋ยวก็
ไหนถ่ายตากล้องหน่อยสิ อ่า สรุปใครเป็นตากล้องครับ คุณ